เวลาบิณฑบาต เราจะไปมองเวลาเขาใส่บาตรจะไปมองดูหน้าทายกนะ เราบิณฑบาตโดยเคารพบิณฑบาตเราจะแลดูแต่ในบาตรเวลารับบิณฑบาตเราจะแลดูแต่ในบาตร อย่าไปเดินเทอเลอร์ทาราเนี่ยเดินเข้าไปแบบมีสตินะ เนี่ยฝาบาตรของเราถ้าไม่มีอะไรเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะ ท่านหลวงตามหาบัวนะถ้า ไม่มี ผ้าปิดบาตรเนี่ยท่านจะไม่ให้ใช้เลยในวัดของท่านนะต้องให้มี เวลาเราเสร็จแล้วถ้าเดินไปเราก็ปิดไว้เพื่อไม่ให้ฝาบาตรมันหลุด ถ้าไม่มีอะไร ถ้าเราจะรักษาใกล้ๆแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเดินไปไกลๆเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปเพื่อเราขยับผ้าอะไร มันก็จะไม่หล่นนะ จะทำให้ฝาบาตรของเราไม่หล่น แต่เวลาเราจะเอาไปเราก็เปิดมาเราก็ปิด เวลาบิณฑบาต เราก็แวกผ้า แต่ก็จะให้มันอย่าให้นี่ ตัวนี้เนี่ย นิ้วมือหัวไม่โป้งเนี่ย หัวไม่โป้งตัวนี้นะกับผ้าริมผ้าเนี่ยให้ ติดกับสายบาตรนะนี่หัวไม่โป้งทางนี้นะ สายนี้มันต้องขยับขึ้นสายตัวนี้ขึ้นอีก นะพอ นะให้มันได้จังหวะกัน นั่นนะ ต้องหงายบาตรจักหน่อย ไม่ใช่หงายบาตรทางนอก อย่างนี้นะหงายบาตรทางนอก นั่นนะ ตอนนี้สายผ้าตัวนี้นะนี่หัวไม่โป้งเลย ต้องจับไว้อย่างนี้นั่นต้องขยับมาเนี่ยอย่าไปให้บาตรง้ำเข้าไปหาตัวเอง นี่ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ เวลาบิณฑบาตนั่นนะ เราก็เปิดเนี่ยเปิดฝา นี่ฝาบาตรนี่ ก็ให้มันเข็นขอบตรงนี้ด้วยเขาใส่นะไม่ใช่เอาผ้าปิดอย่างนี้ไม่ใช่ปิดอย่างนี้นะนี่ คือเราต้อง ให้ ต้องนี่ฝาบาตรนี่งัดฝาบาตรออกไปอย่างนี้นะ แล้วก็ปิดนี่ แต่ทำไม ให้ หัวไม่โป้งหนีบกับผ้าจีวรอย่างนี้ไว้นะ บางแห่งเนี่ย มันเปิดผ้าขึ้นมา เห็นขนขี้ตะแลเลย ใช่ไหม มันเปิดกว้างเกินไป ขนขี้ตะแลย้อยยับยางเลย <laughs> เพราะนั้นเวลานั้นเราต้องเปิดนะ ต้องหัวไม่โป้งกับผ้าข้างนี้หนีบเอาไว้ หนีบไว้ขนาดนี้ ใส่ แล้วก็ปิดไว้ แต่เวลาเราจะบิณฑบาตเราก็ต้องเอาผ้านึงลงให้เรียบร้อยทั้งหมดนะไม่ให้มันค้างมันให้มันบนอยู่บนบ่าดูปริมณฑลนะ ให้ครึ่งแข้งแต่ผ้าของผมนี่จะยาวลึกไปสักหน่อยผ้าพื้นนี่ นะ ทางนี้ก็ให้อยู่ในปริมณฑล แต่นี้ทางนี้นี่ดึงทางนี้นี่ถ้ามีนะ นี่ ดึงข้างล่างนี่นี่ ดึงข้างล่าง ดึงข้างล่างดึงข้างล่างมาทางนี้นะ ไม่ ดึงนั่น น่ะดึงมาทางนี้นะดึงมาทางนี้ โดยมากมันจะยู่ยี่อยู่ทางนี้นะ นี่แหละมันจะเรียบถ้าเราดึงมาทางนี้มันจะเรียบนะ จะเรียบ เราดึงผ้าเข้ามา เอาเตรียมพร้อมแล้วนะทีนี้นะ